กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะ ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายปีเหลือเกิน ไม่ใช่ละ หลายเดือนแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นคลาสสิกนะ แล้วไง บางคนก็จะคิดอย่างนี้ไหมครับ วันนี้ผมจะมาตามหาเพชรแล้วไปหมุนวงล้อกันนะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็ใช้ปืนซากุระอยู่นะ ซากุระนะ แต่ไม่ ชื่อไม่ได้ชื่อซากุระนะครับ แต่มันเป็นลายซากุระ ผมก็เลยเรียกว่าซากุระนะฮะ เก็ตไหม สงสัยจะไม่เก็ตนะครับผม โอเค นี่นะปืนซากุระที่ผมว่านะ โอเค นี่นะครับ ตามหาเพชรครับผม ตามหาเพชรเริ่มได้
That's great.
อันนี้ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตามหาเพชรกันนะ มีปืนซากุระอยู่ หากลัวเลยเงิน เลยเลย กูกลัวยิงกันนี้ อุ๊ย มันยิงไม่ได้ ทำไม โอ้ มันไม่ตาย โอ้ย เล่นกับบอทก็ตายได้นะครับ ใครบอกไม่ตายนะ เดี๋ยวๆ ผมจับตูด คือแบบเล่นกับบอทก็จริงนะ แต่ว่าเราก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ บอทก็บางคนก็ เนี่ย อย่างผมเนี่ยตายนะกับบอทเดียวได้นะ ตอนนี้ บอทมันอ่อนกว่าเรานะ ตอนนี้เรามาทำอะไรครับ ตามหาเพชรครับ โอ้โห โอ้ย โทรศัพท์ผมเป็นอะไรมากครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้ย ผมเกลียดแท็บเล็ตตัวเองชิบหาย มันเป็นเควส โอเคนะครับผม ตามหาเพชรกันต่อ ต้องยิงให้มันตายหมดนะ เนี่ย มันชอบเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ผมเล่นไม่ระวังเองมากกว่า ผมไม่มี ตอนนี้ฝีมือตกไปเยอะเหมือนกันนะ ผมไม่ได้เล่นนานมากอะ ตกไปอย่างสูงเลยฝีมือนะ อีกอย่างมันเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ เชี่ยเล่นไม่ถนัดนะ โอ้โห ผมเล่นแม่งเลยนะ ไปลุยกันต่อครับ ด่านนี้มันไม่ถนัดด้วยครับ มันแคบแล้วมันแบบ หามุมยิงยากนะ บางคนอาจจะเป็นข้ออ้างนะครับ ถ้าคุณมาเล่นแล้วคุณจะรู้ครับ บอทมันยิงไม่ค่อยโดนครับ แต่ว่า ตายเองนะ โง่เองครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โง่ให้บอทยิงนะ อย่างงี้นะ บางทีปืนบอทแม่งก็โหดไปนะ ไม่รู้จะโหดไปไหน โหดแต่ทำอะไรไม่ได้นะ โอเค เก็บ 3 ตัวรวดครับ รอให้บอทมันหายเป็นไอ้นี่ก่อนนะ อมตะนะ โอเค พอบอทหายเป็นอมตะก็คือตายนะ ลงคลิปพรุ่งนี้นะครับ แล้วผมก็จะถ่าย ไลฟ์สดด้วยนะครับ ตอน ไปกรุงเทพนะ เดี๋ยวผมจะไปกรุงเทพแล้วนะ ก็จะไปกันนะ โอ้โอ้ ถ้าเสียงไม่ได้ยินขออภัยด้วยนะ เนื่องจากตอนนี้เขานอนกันหมดแล้วนะ เป็นเวลา จะ 5 ทุ่มแล้วมั้ง โอเคนะ ปืนผมเท่ปะล่ะ <laughs> มันตุ๊ดชิบหายเลยสัส เฮ้ยแต่มันแรงจริงนะ ผมชอบมันอะ มันเร็วดี ยิงมันเร็วดี perfect อะยิงอะแบบ perfect มาก บอกเลย ผมไปเล่นด่านซอมบี้นี่ยิง อีกเลือดอีกแค่ 150 ซอมบี้ตายอะโอเค มันมาเนี่ย ที่ผมไม่ได้ยิงยิงไม่ทัน ไม่ได้เหนือเทพสักทีนะ ทุกทีผมเล่นนี่จะได้เหนือเทพนะ เอีย เก็บมาเยอะมากอันนี้ เก็บ 10 สังหาร 19 ตาย 7 โอเคนะ สังหารอย่างน้อยนี่ผมต้อง ชนะนะฮะ ขอต่อไปขอให้ไม่ใช่เป็นด่านแคบอย่างเงี้ยผมไม่ชอบนะผมไม่ค่อยชอบด่านแคบนะด่านมุมเยอะๆก็ไม่ชอบนะ ชอบด่านที่มันกว้างๆโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก โอเคนะเก็บคะแนนวันนี้เราจะไม่เล่นกับคนอื่นนะเราจะเล่นเก็บคะแนนอย่างเดียว ผมก็จะไปวันที่ 20 นี้นะ ไปเลยไปกรุงเทพนะ ไปกรุงเทพ เริ่มกันเลย โอเค let's go นะฮะ ไม่ยินขออภัยครับ เติมโอเค มา โอ้ย กวาดล้าง ตอนนี้ โอ้ยลองยิง ห้ามตายครับ โอ้ย ไอ้บอทตรงนี้ เร็วจริงอะไรจริงนะเจ๊ โอ๊ยเฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย ตายแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ โอเคนะครับผม ไปกรุงเทพก็ ไป เล่นคลิปสิกับพี่นะครับแล้วก็ไปเล่นเกม Minecraft ด้วยนะ เค double kill 2ตัวครับ2 kill อุ๊ยอะไรวะไอ้เหี้ยมันชอบยิงแล้วมันเงยหน้าอย่างเงี้ย เกลียดมากเลย ชนะครับ เก็บ3 kill ครับ โอเคครับผม ไปกันต่อครับ ได้5เพชรเนี่ย เก็บเพชรกันนะวันนี้ เก็บเพชรกันนะโอเคผมยิงโดนหลายนัดแล้วไปก็ไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวผมจะถ่ายบ้านที่นู่นให้ดูด้วยครับ จะรีวิวนะรีวิวนะ เหลือคนนึงไม่ใช่หรอวะ มันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่บนหรือเปล่าไม่ได้อยู่ มันเก็บเพื่อนกูนี่หว่า นะ ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ไหนวะ เดินไม่เจอมันจริงดิ <laughs> ได้ยินเสียงปืนแล้วนะ อันนี้ปืนกูเองไม่เกี่ยวนะ สงสัยต้องปีนหาแล้วครับ เอาเพื่อนเราเก็บไปแล้วครับ ไม่ใช่เพื่อนครับ บอทมันเก็บไปแล้ว เพื่อนนี่ ผมไม่รู้จะเล่นกับใครนะช่วงนี้ ต้องไปกรุงเทพก่อนนะครับ ผมถึงจะไปเล่นกับเขาได้นะ โอเคครับผม เก็บเพชรนะ หลายคิวเลยนะ โอเค เอ็กคิว เอ็กคิวอยู่นั่นนะ เป็นการเก็บอย่างง่ายดายนะเจ๊ สี่ตัวรวดถ้าผมเก็บอะ ปืนผมเลเวล 4 แล้วนะครับ ยังไม่ขึ้นสีทองนะครับ สีทองต้องเลเวล 7 ขึ้นไปนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค สองคน เฮดช็อต เฮดช็อตสองครับ โอเค ช็อตสามครับ เฮ้ย เฮดสองตาย ผมตายกี่รอบผมไม่รู้ ตายรอบเดียวนะเกมนี้ แบบนี้น่าจะตายรอบเดียว ไม่ตายเลยก็ดีนะ โอเค เอ็กคิวเลอร์ เจาะกะโหลกหมา โอ้ ไม่ใช่ละ นี่ เจาะกะโหลกหมาไปอีกหนึ่งกะโหลกครับ ไปเพชรบุรีเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไร โอเค ไม่ตายยิงเจาะกะโหลกหมาครับ <laughs> เทพสัตว์ ชนะแล้วครับ โอเค โดด โดด โดดนะ เน็ตไม่ค่อยดีนะ โอเค มาละ เดี๋ยวแป๊บ ผมก็ว่าจะเล่นสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะ นะ เล่นให้มันนานๆ หน่อยเนาะ อยากได้ปืนฉีดน้ำมันดาเมจโคตรแรงอะ อยากได้มาก แต่ไม่รู้เขามาจากไหนนะครับ สังหาร 17 นะ ตายหนึ่งนะ โอ้ สุดยอดเลย โอเค มีคนตายศูนย์นะครับ เนื่องจากแม่งไม่ตายนะ ไปลุยกันต่อ มี 10 เพชรแล้ว ผมจะเก็บเพชรให้ยาวๆ กันเลยนะ รอบนี้ ด่านนี้ถามว่าชอบไหม ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ล้าง ล้าง ล้างอะไรวะ ล้างบาง ไม่รู้ ไม่ได้ยิน ไม่เห็นด้วย หลบ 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 แนะนำนะ เวลาวิ่ง วิ่งชอบหลบซ้ายหลบขวานะ แล้วก็ยิงอะ มันจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ แบบตะกี้เนี่ย แต่คราวนี้มันตายไปแล้ว ก็ถ้าเพื่อนเราแพ้ก็ เพื่อนเราก็จะเป็นอะไรที่กระจอกงอกง่อยมาก กูต้องตีตื้นให้พวกมึงใช่ไหม โอเค เพื่อนเราชนะ ดีมาก บอทชนะจนได้นะ แต่เราไม่ใช่บอทนะเจ๊บอกเลย เดี๋ยวผมจะให้ ID ไปแอดผมนะ แอดเฟซนะ ในเกมนี้นะ ที่ซื้อล้างกัน โอ้ย ผมจะต้องหาอะไรที่มันแรงๆ เดี๋ยวรอบนี้เราไปเปลี่ยนปืนกันเลยแล้วกันนะ ดาเมจมันเท่ากันแต่ความไวมันไม่เท่าไง เพื่อนเรามันจะโง่ไหมเนี่ย โอ้ เพื่อนเรามันโง่จริงๆ ครับ อ๋อ มันมีสี่คนเนาะ ว่าเขาโง่ ว่ามันโง่ก็ไม่ได้ โอ้ย เห็นหัว เห็นหัว เห็นหัวอยู่ ยิง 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 เก็บ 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 เก็บสอง เก็บสอง เก็บสาม เก็บสี่ โอเค เก็บสี่เลย ผมจะต้องรีบเร่งนะ เล่นให้มันชนะไวๆ นะ เนื่องจากเดี๋ยวผมจะต้องรีบมานะ โอเค 19 นี่ผมมอบตัวแล้ว เนื่องจากออกเข้านะ ตายเลยเนี่ย ยิง ยิงมัน ยิงมัน โอ้ย บื้อ บื้ออะไรล่ะ ยิงให้มันโดนสิ โง่เอ้ย เนี่ย มึงไม่ยิงอะ มึงไม่ยิงเหรอ เออ นั่นแหละ โอเค ดีมาก อีกสามรอบชนะ ผมก็จะเปลี่ยนปืนสักหน่อยนะ ซากุระนี่มันก็ดีอยู่นะ แต่ผมต้องการเปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนสักนิดชีวิตแจ่มใสนะ อีซองดีกว่านะ แรงกว่า บุ้มบุ้ม สองนัดตาย บุ้มบุ้ม สองนัดตาย เก็บยาวครับ โอเค ลุยต่อ ไปเลย ไปยิง ยิง โอ้ อันนี้ได้มาได้ยังไง ได้มาได้ยังไงล่ะ ถูกปะล่ะ ได้มาได้ยังไง เฮ้ย หลบ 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 นี่ เป็นไงล่ะ ถ้าเราฆ่าเองนะ เราจะได้พวกไอ้อะไรเนี่ย มันจะคูณสองนะ แต่คะแนนเพื่อนเนี่ย คะแนนในการชนะเนี่ย เราก็จะได้ ไปหมุนวงล้อ นั่นก็คือเพชรนั่นเองนะ ตื้อหลังครับ สายตื้อ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห ชนะแล้ว โอ้ ดีใจ ยิงก็ไม่ได้ อยากได้ sniper อยู่นะครับ แต่ว่ามัน 3 day นะ หมายความว่าไงก็ไม่รู้นะ 3 day นี่หมายถึง 3 วันนะ S นี่ก็แปลว่า day อันนี้หมายความว่า 3 วันนี้มันมากกว่าหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นศูนย์เนี่ยเดี๋ยวผมสอนภาษาอังกฤษด้วยโอเคกากมากเลยภาษาอังกฤษกูบอกเลย ร้านอุปกรณ์นะ อาวุธนะเดี๋ยวผมจะเช่าลูกซองมาเล่นนะ เนื่องจากมันแรงมันเร็วแล้วก็สับโบ๊ะโบ๊ะตายนะ ชอบมันแค่ตรงนี้เลย M9 นี่อย่าไปใช้มันเลยผมแนะนำ C อย่าไปใช้มันนะ M วันนี้อย่าไปใช้มันนะ E ซองอยู่ในเนี่ย ลูกซอง ลูกซองนี่ไง 2,500คุ้มค่ามากนะบอกเลย2,000มันแรงนะ 2,500เลยหรอวะ ตังกูก็หายหมด โอเค แล้วไปนี่อุปกรณ์ ลูกซอง อันนี้ก็ไวนะ damage 27 27เท่ากันแต่ลูกซอง damage 220นะ ขนาดยังไม่ได้ขนาดเลเวล 1เนี่ยติดตั้งก็ไม่ได้ ก็ติดตั้งมาแล้วนะโอเค นั่นไม่ได้ติด กูระเกียบติดตั้งไม่ได้นะโอ้ fuck you too very much เลยสัส กูติดตั้งลูกซองไม่ได้ได้ละ โอเคต่อสู้เดียว แล้วก็ไปเก็บค่าเพชรกันต่อครับ นี่นะ VIP 1โอเคไม่ได้เข้าไม่ได้ตั้งใจจะเข้าดิ ด่านนี้อีกแล้วโอ้โห มัน น่าเบื่อจริงๆนะด่านเนี้ย40อีกแล้วนะ40ปุ้ง เดี๋ยว มันยังเป็นอมตะอีกแล้วเห็นไหม ถ้ามันไม่เป็นอมตะกูก็ไม่ตายหรอกไอ้สัส จะเล่นให้ดู ว่าความแรงที่แท้จริงอะลูกซองมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เดี๋ยว โดนอีกตรวจจิ้มเลยนี่ บอกแล้วนี่แหละลูกซองนะ รีโหลดกาวนะ ปุ้ง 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 โอเค แกมโบะนะ น้ำทอง น้ำทองคำ สับ โอเคนะฮะ ผมไม่ยอมเสียหนึ่งเพชรหรอกครับ ไม่ยอม ไม่ยอมนะฮะ เป็นปืนดูแบบโอ้เบาๆกระจอกงอกๆที่ไหนได้มันโคตรแรงนะลูกซองบอกเลย เดี๋ยวมีคนใช้ UMPA 5นี่ก็แรงนะ ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ ผมเคยมีนะ ID 2นะครับ อันนี้ ID 3ผมเล่นอยู่เป็น VIP ต่อหัวแรกแจก PVC โอเค ทำอะไร เกิดหนึ่ง เกิดสาม ต่อหัวแรกแจก PVC สองนัดตายอีกสองโอเค บางรอบก็นัดเดียวตาย เล็งยิงให้มันไวๆนะ เพื่อการเร็วความเร็วของคลิปนะครับผม ปุ๊บ บุ้มไปแล้วหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยวนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปหาเพชรก่อนนะครับแล้วเราจะมาสู้ โอเคมาหมุนวงล้อกันสักรอบสิว่าจะได้อะไร มาหาข้าซะเถอะอีหนู มานะ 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 หมุน ตุ้ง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  ได้ปืนหัวควยแล้วนะ ปืนหัวควย ไม่หัวควยนะปืนดีนะ30 วันนะ นี่คือของที่ผมอยากได้มากที่สุด มันก็คือไอ้นี่แหละ damage โอ้โหโคตรแรง นี่ก็โคตรแรง โอ้นี่แรงสัตว์รัสเซียเบียร์ยังอาย นี่ก็โคตรแรง ทำไมผมถึงเงียบไปล่ะครับ เนื่องจากมันไม่มีอะไรมาก ก็ไม่ได้เงียบ โอเค รับรางวัลไม่ได้นะ ดีใจมากเลย รับรางวัลไม่ได้ โอเค รับได้ละ ก็จะรับได้ในดอก หมดอายุดู ต่อไปผมจะได้อันนี้ เรียบร้อย อันนี้ได้ 1 วันเหรอ กูเช่าดีกว่าไอ้สัตว์ 200 เพชร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 วันน่ะ ผมจะได้ 200 เพชร วันนี้ขอลาไปก่อน